หญิงสาวผู้หนึ่งเคยตะโกนลั่นกลางถนนใหญ่ ด่าว่าพระชราว่าขยะที่ห่มจีวร พร้อมกับไล่ท่านออกจากหน้าร้านทองของตน เหมือนไล่ขอทานคนหนึ่งเธอไม่รู้เลยว่า ชายชราผู้นั้นคือคนที่เคยช่วยเหลือเธอในอดีต ในวันที่เธอยังเป็นเด็กกำพร้า นั่งตัวสั่นอยู่กลางตลาดอำเภอ2 ปีผ่านไป ในเช้าหมอกฝนปกคลุม เธอกลับมาคุกเข่าหน้าหีบศพของท่าน ร้องไห้เหมือนเด็ก เรียกสองคำว่าหลวงพ่อ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับอีกแล้ว ทำไมผู้หญิงที่เคยหยิ่งผยองในวงการค้า ผู้ที่เคยก้าวขึ้นเวทีเกียรติยศในฐานะราชินีแห่งวงการทอง จึงล้มลงเพียงเพราะชายพุ่มผ้าจีวเก่าๆหนึ่งคน คำตอบอยู่ในเส้นทางแห่งความเจ็บปวด แต่เปี่ยมด้วยการตื่นรู้ของเธอ เส้นทางที่ทุกก้าวหันหลังกลับคือมีดที่ทิ่มแทงความหยิ่งในใจ แต่ในขณะเดียวกัน ก็คือแสงสว่างที่นำทางให้เธอกลับมาหาตัวตนที่แท้จริง ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง สุขใจในบั้นปลาย สถานที่ที่เรื่องราวกินใจจะสัมผัสถึงหัวใจของทุกคนอ หากใครคนหนึ่งเคยเดินผ่านความเมตตาโดยไม่รู้ตัว เขายังมีโอกาสหันกลับมาหรือไม่ และหากหันกลับมาจะยังทันไหม หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณฉุกคิด ขอความกรุณาช่วยแชร์วิดีโอนี้เพื่อส่งต่อคุณค่าของการให้อภัยและการสำนึกผิดและอย่าลืมกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อร่วมเดินทางกับเราในเรื่องราวที่จะเขย่าหัวใจคุณ วันนั้น กรุงเทพเต็มไปด้วยธงสีสันสดใสร้านทองทิพย์แก้วสาขาที่ 12 เพิ่งตัดริบบิ้นเปิดตัว บรรยากาศคึกคักเหมือนงานเทศกาลกลางพรมแดง มีหญิงวัย 48 ปีชื่อกัญชนา ผู้ได้ชื่อว่าเป็นราชินีทองคำของเมืองหลวงเธอสวมชุดเดรสแดงประดับเพชรระยิบระยับ มือถือแก้วไวน์นำเข้า ยิ้มกว้างต่อหน้ากล้องสื่อมวลชนหญิงที่เฉียบขาด มีอำนาจ คุมร้านทองนับสิบแห่งตั้งแต่ใจกลางสยามไปจนถึงรังสิต แต่เบื้องหลังแสงสว่างนั้น คือนิสัยเย็นชา โหดร้าย เพียงใครขัดใจไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือหุ้นส่วนก็ไม่มีโอกาสครั้งที่สอง ขณะเธอกำลังกล่าวเปิดงาน แววตาเธอก็หม่นลงหน้าร้าน ตรงพรมแดง มีพระชรารูปหนึ่งห่มจีวรสีน้ำตาลที่เก่าซีด เดินเท้าเปล่า อุ้มบาตรยืนสงบ รับบิณฑบาตอยู่เงียบๆ ท่านไม่ได้พูด ไม่ได้เบียดเสียด แค่ก้มศีรษะเล็กน้อย เหมือนทุกครั้งที่ท่านเคยยืนอยู่ตามถนนเมือง แต่สำหรับกัญชนา นั่นคือการลบหลู่ที่ยอมรับไม่ได้การปรากฏตัวของท่านทำลายภาพลักษณ์หรูหราที่เธอสร้างมาทั้งชีวิต เธอตวาดเสียงลอดไรฟัน ใครให้ท่านมายืนที่นี่ ไปให้พ้นสายตาฉัน พระยังคงสงบ โยม อาตมาแค่มาขอรับบุญ ไม่ได้ตั้งใจรบกวนใคร กัญชนาเชิดหน้า เสียงกดดันต่อหน้าฝูงชน บุญเหรอ ท่านยืนอยู่นี่ คนเขาจะคิดว่าร้านฉันขายไม่ออก ต้องเชิญพระมาขอพร ขยะที่ห่มจีวรแท้ๆ เธอหันไปสั่งรปภ.เทข้าวในบาตรนั่นทิ้งให้เขาจำไปจนตาย หนึ่งในรปภ.ยังลังเลแต่คนข้างๆฟาดมือใส่แรงข้าวเศษขนมและข้าวเหนียวกระเด็นเกลื่อนบนฟุตบาทกลิ้งไปตามร่องน้ำบาดล้มเสียงกระทบพื้นแหลมคมสะท้อนก้องทั้งถนนเงียบงันคนเดินผ่านมองดูบ้างก็แสดงแววตาสงสารบ้างก็ขมวดคิ้วแต่ไม่มีใครพูดอะไร พระมองดูข้าวที่เปื้อนฝุ่นแล้วเงยหน้าขึ้นแววตายังคงสงบท่านประนมมือพูดเบาๆอรหังสัมมาข้าวทุกเม็ดคือบุญอาตมาขอลา ท่านก้าวช้าๆรองเท้าแต่ยังที่สึกจนบางส่งเสียงดังกับพื้นหินไม่มีใครรู้ว่าขณะนั้นเองเมล็ดแห่งกรรมได้ถูกหว่านลงไปและ2 ปีให้หลังกัญชนาเองจะต้องก้มหน้ารับผลของการกระทำในวันนั้น คืนนั้นหลังพิธีเปิดร้านสุดอลังการกัญชนาทิ้งตัวลงบนเตียงนุ่มในเพนท์เฮาส์หรูใจกลางกรุงเทพมูลค่าหลายร้อยล้านบาทแสงไฟเมืองลอดม่านบางสีขาวเป็นประกายราวกับภาพวาดราคาแพงแต่หัวใจเธอไม่สงบพอหลับตาเธอก็เห็นดวงตาอ่อนโยนแต่ลึกซึ้งของพระชรา มองตรงมาที่เธอสายตาไม่โกรธไม่เกลียดเพียงแค่เงียบงันราวกับมองทะลุเครื่องประดับชื่อเสียงและความทะนงทั้งมวลที่เธอห่มไว้ ในความฝันเธอเห็นตัวเองยืนกลางตลาดกล่าวเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นอีกฝั่งถนนพระรูปนั้นยังคงยืนอยู่ยังห่มจีวรสีน้ำตาลเก่ายังถือบาตรที่ว่างเปล่าท่านยกมือขึ้นชี้มาทางเธอเสียงไม่ได้ดังแต่ดังก้องราวกับทะลุจักรวาล บุญหมดแล้วกรรมมาแล้ว บุญหมดแล้วกรรมกำลังมา กัญชนาสะดุ้งตื่นหัวใจเต้นรัวเหงื่อชุ่มหน้าผากเครื่องปรับอากาศยังทำงานปกติห้องยังหอมกลิ่นน้ำมันหอมแต่ในอกกลับหนาวเย็นราวกับมีลมพัดทะลุผ่านทุกเนื้อหนัง เช้าวันรุ่งขึ้นข้อความด่วนจากผู้ช่วยทำให้เธอทำแก้วกาแฟหล่นลูกค้า VIP ยกเลิกคำสั่งซื้อมูลค่า8 ล้านบาทอ้างว่าไม่พอใจกับทัศนคติของร้านเธอยังไม่ทันตั้งตัวบ่ายวันนั้นคลิปวิดีโอที่เธอไล่พระชราเมื่อวานก็ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียคอมเมนต์นับร้อยถาโถมเรียกร้องให้แบนร้าน วันที่2โกดังกึ่งกลางที่สมุทรปราการเกิดไฟไหม้ลามไหม้สินค้ากว่าครึ่งที่เตรียมส่งมอบรายงานเบื้องต้นความเสียหายไม่ต่ำกว่า6 ล้านบาทเธอโกรธจัดด่าผู้อำนวยการคลังสินค้าอย่างบ้าคลั่งแต่สายตาของคนรอบข้างเริ่มเปลี่ยนแฝงด้วยความกลัวและความสงสัย วันที่3ธนาคารส่งหนังสือแจ้งเงินกู้50 ล้านบาทครบกำหนดชำระไม่สามารถขยายระยะเวลาได้อีกเนื่องจากคะแนนความน่าเชื่อถือของบริษัทกำลังถูกพิจารณาใหม่หลังวิกฤตภาพลักษณ์ ทุกค่ำคืนที่หลับตาเธอจะเห็นพระรูปนั้นยังประโยคเดิมวงเวียนในฝันราวกับคำพิพากษาที่มองไม่เห็น บุญหมดแล้วกรรมมาแล้ว กัญชนาเริ่มหวาดกลัวไม่ใช่กลัวการสูญเสียเงินแต่กลัวบางสิ่งที่กำลังใกล้เข้ามาใกล้มากจนเธอไม่อาจใช้เงินหยุดมันได้ วันนั้น กรุงเทพฝนตกหนักราวกับฟ้าระบายเมฆดำถาโถม ฟ้าร้องคำรามในห้องทำงานชั้นบนสุดของอาคารทิพย์แก้ว กัญชนานั่งเงียบอยู่ริมหน้าต่างแก้วชาขิงเย็นชืด ดวงตาเธอว่างเปล่าฝันร้ายติดต่อกัน3 คืนทำให้เธอนอนไม่หลับ ผมร่วงเป็นกระจุก ใบหน้าซีดเซียวเหมือนคนไร้ชีวิต เกือบเที่ยงคืน เสียงโทรศัพท์ภายในดังขึ้นกระทันหันปลายสายคือเสียงตกใจของรปภ. คุณกัญชนา ร้านสาขาหลักถูกขโมย ตู้เซฟถูกงัด ทองทั้งหมดหายไป เธอผุดลุกขึ้น วิ่งลงไปที่ชั้นใต้ดินที่ติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดบนหน้าจอแสดงภาพเละเทะ กระจกแตก ตู้โชว์พัง ตู้เซฟถูกงัดจนเปิดอ้า สร้อย กำไล แหวนเหลือไว้เพียงถาดเปล่ากลิ่นควันจากอุปกรณ์งัดตู้เซฟยังไม่จาง มูลค่าความเสียหายประมาณ 30 ล้านบาท เธอโทรหาบริษัทประกันทันที แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ได้รับหนังสือตอบกลับปฏิเสธการจ่ายเคลม อ้างว่าระบบสัญญาณการขโมยไม่ผ่านมาตรฐานสากลตามสัญญา และกล้องวงจรปิดไม่ได้รับการบำรุงรักษาตามระยะเวลา ทุกถ้อยคำในเอกสารนั้นเหมือนมีดเย็นเฉียบที่กรีดลึกลงกลางอกเธอ ไม่สามารถจ่ายเงินประกันได้ เช้าวันต่อมา ฝันร้ายยังไม่สิ้นสุด พนักงานระดับหัวหน้าหลายคนยื่นใบลาออกพร้อมกันบนโต๊ะเธอเต็มไปด้วยเอกสารลาออก และข้อความจากลูกค้า ขอยกเลิกคำสั่งซื้อ เลิกสนับสนุนเพราะจริยธรรมของบริษัท คลิปที่เธอไล่พระชราแพร่กระจายไปทั่วแพลตฟอร์มออนไลน์ในไทยหนังสือพิมพ์ใหญ่ฉบับหนึ่งนำเสนอข่าวพร้อมพาดหัวว่า ความเมตตาถูกขับไล่ บุญถูกปฏิเสธ ใครกันที่เป็นผู้นำวงการทอง เพื่อนฝูงที่เคยนั่งดื่มด้วยเธอเงียบหายคู่ค้าที่ยกมือไหว้เธอด้วยความเคารพ ตอนนี้ไม่รับสายกัญชนาไม่ใช่ราชินีแห่งทองคำอีกต่อไป แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้ายและไร้บุญคุณ คืนนั้นเธอกลับถึงห้องเพนท์เฮาส์กว้างใหญ่โดยไม่เปิดไฟเสียงฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำบนกระจกหน้าต่างที่มีหยดน้ำก่อพราว เงาสะท้อนใบหน้าของเธอดูเหมือนคนแปลกหน้าดวงตาหม่นหมอง ผมยุ่งเหยิง และเปียกชุ่มไปด้วยน้ำตา กัญชนานั่งนิ่งอยู่ในห้องทำงานที่เหลือแต่ซาก เบื้องหน้าคือเอกสารแจ้งหนี้จากธนาคาร และใบลาออกของพนักงานเสียงฝนยังคงโปรยปรายนอกหน้าต่าง ราวกับประกาศว่ามรสุมลูกใหม่กำลังมาผู้ช่วยสาวเดินเข้ามา วางหนังสือพิมพ์ฉบับเช้าลงเบาๆ น้ำเสียงแผ่วเบา คุณกัญชนาคะ ลองเปิดหน้า3ดูค่ะ ดิฉันคิดว่าคุณควรเห็น กัญชนามองผ่านๆ แต่สายตาหยุดนิ่งเมื่อเห็นพาดหัวตัวโตบนหน้าหนังสือพิมพ์ พระภิกษุช่วยชีวิตผู้ประสบอุบัติเหตุที่นนทบุรีไม่ขออะไรเลยนอกจากคำอวยพร แนบมาด้วยภาพถ่าย พระชราบหนึ่ง จีวรเปียกฝน กำลังพยุงผู้บาดเจ็บขึ้นรถพยาบาลใต้แสงฟ้าแลบ ใบหน้าท่านสงบนิ่ง มือผอมแต่แข็งแรงราวกับเสาหลักท่ามกลางพายุ แก้วกาแฟในมือเธอร่วงหล่น แตกกระจาย เป็นไปไม่ได้ นั่นคือหลวงพ่อสุธรรม ในชั่วพริบตานั้น ความทรงจำทั้งหมดเหมือนคลื่นใต้น้ำที่ถาโถมเข้ามา พาเธอย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีก่อนหน้าประตูวัดเล็กๆในสุพรรณบุรี วันนั้น กัญชนายังเป็นเด็กหญิงมอมแมม หัวเปลือย หน้าประดิน นั่งตัวสั่นข้างตลาดอำเภอหลังอุบัติเหตุชีวิตพ่อแม่ไม่มีญาติคนไหนยอมรับเลี้ยงในบ่ายที่อบอ้าว มืออุ่นๆข้างหนึ่งวางลงบนศีรษะเธอ ตามด้วยเสียงพูดอ่อนโยน ไปอยู่กับหลวงพ่อที่วัดนะลูก นับแต่นั้นชีวิตเธอก็ผูกพันกับวัดเล็กๆกลางชนบทอันเงียบสงบทุกเช้า หลวงพ่อสุธรรมจะออกบิณฑบาตได้ข้าวเย็น กล้วย มันต้มทุกอย่างล้วนเก็บไว้ให้เด็กหญิงวัยกำลังโตเธอได้เรียนหนังสือ ได้ฟังธรรม ได้รับความเมตตาอย่างไม่มีเงื่อนไข หลวงพ่อไม่เคยตีหรือดุ เพียงแค่เพิ่มชามข้าวต้มอีกถ้วยในวันที่เธองอนง้อไม่กินข้าวทุกคืน เธอนอนบนเสื่อไม้ไผ่หลังศาลา ฟังเสียงระฆังและกลิ่นธูปลอยคลุ้ง ใจสงบราวไม่เคยมีความเจ็บปวด แต่เมื่ออายุได้ 18 ปี เธอตัดสินใจหนีไปทิ้งทุกสิ่งไว้เบื้องหลัง บนโต๊ะหมู่บูชาวัดวันนั้น หลวงพ่อพบเพียงจดหมายลวกๆ หนูไม่อยากจนอีกต่อไปหนูอยากเปลี่ยนชีวิต ตอนนี้นั่งอยู่กลางห้องที่เย็นชา น้ำตาเธอไหลพราก เปียกทั่วใบหน้าตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอคิดว่าเธอได้เปลี่ยนชีวิตแล้วแต่ราคาของการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจคือการสูญเสียคนเดียวที่เคยรักเธอโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน คืนนั้น ท้องฟ้าสุพรรณบุรีร้องไห้ไปกับหัวใจคอนอฝนตกหนัก สายฟ้าฟาดกลางท้องฟ้า ส่องทางดินแดงที่นำไปสู่วัดเล็กๆท่ามกลางทุ่งนาเงียบงันกัญชนายืนอยู่หน้าประตูวัด เปียกโชกทั้งตัว มือสั่นกำร่มที่โดนลมพัดจนบิดเบี้ยวฝนสาดใส่ใบหน้า น้ำไหลปนกับน้ำตา บนบันไดหินที่ขึ้นตะไคร่ เธอค่อยๆคุกเข่าลงไม่มีใครบอกให้ทำไม่มีกล้อง ไม่มีสื่อ ไม่มีผู้ชมมีเพียงหญิงผู้เคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดของความมั่งคั่ง ตอนนี้ก้มหน้ากลางสายฝน พูดเสียงสั่นเครือ หลวงพ่อหนูขอโทษหนูผิดไปแล้ว หนูลืมบุญคุณหลวงพ่อหนูไม่มีหน้าจะกลับมามองท่านอีก เสียงร้องไห้ของเธอหลอมรวมกับเสียงฝน กลบเสียงแมลงกลางคืนไหลที่สั่นไม่ได้เกิดจากความหนาว แต่เกิดจากความผิดบาปที่สะสมมาตลอดปี กำลังหลั่งไหลออกมาเป็นคำสำนึก ประตูวัดค่อยๆเปิดออก หลวงพ่อสุธรรมก้าวออกมา จีวรเปียกแนบเนื้อ ผมขาวเปียกปอนแต่ดวงตายังคงเดิมอ่อนโยน ลึกซึ้ง เต็มไปด้วยเมตตาท่านมองศิษย์เก่าที่คุกเข่าอยู่ใต้ฝน ไม่ตำหนิ ไม่แสดงความโกรธเพียงก้มศีรษะเล็กน้อย เอ่ยเสียงต่ำแต่แฝงด้วยความอบอุ่นดุจระฆังวัดยามราตรี กลับมาแสดงความเสียใจ คือความกล้าที่ยิ่งใหญ่ กัญชนาร้องไห้สะอึกสะอื้นกำลังจะหยิบซองเอกสารหนาในกระเป๋า เอกสารโอนทรัพย์สิน สมุดบัญชีเงินฝาก ทรัพย์สมบัติเกือบทั้งหมดที่เธอยังเหลืออยู่ตั้งใจจะยื่นให้หลวงพ่อเพื่อขอไถ่โทษ แต่หลวงพ่อเพียงแค่โบกมือเบาๆ เงินของลูก หลวงพ่อรับไม่ได้ทรัพย์สมบัติวันหนึ่งก็สูญสลาย ถ้าอยากตอบแทนบุญคุณ จงใช้มือของลูก ใช้ใจของลูก เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อเยียวยาชีวิตนั่นคือการตอบแทนที่ดีที่สุด ถ้อยคำนั้นเบาดั่งสายหมอก แต่ซึมลึกถึงกระดูกดำตลอดชีวิตที่ผ่านมา เธอเคยชินกับการใช้เงินซื้อการให้อภัย ใช้ทรัพย์สินลบล้างความผิดแต่ครั้งนี้ เป็นครั้งแรกที่เธอเข้าใจว่ามีบางสิ่งที่เงินไม่อาจชำระได้ มีเพียงใจ เท่านั้นที่ทำได้ เธอก้มกราบใต้เท้าหลวงพ่อไม่ใช่ในฐานะเศรษฐีไม่ใช่ในฐานะเจ้าของธุรกิจทองคำแต่เป็นเพียงเด็กหลงทางคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสให้กลับมาฝนยังตกแต่ในใจของเธอพายุเริ่มสงบลงแล้ว ไม่ถึง1 สัปดาห์หลังคืนฝนตกที่สุพรรณบุรีวงการธุรกิจในกรุงเทพตกตะลึงกับข่าวกัญชนาประกาศยุบเครือข่ายทิพย์แก้วทั้งระบบอาณาจักรทองคำที่เธอสร้างมากกว่า 20 ปีไม่มีคำอธิบายยืดยาวไม่มีงานแถลงข่าวเพียงแค่เช้าตรู่วันหนึ่งเธอสวมเสื้อเชิ้ตขาวกางเกงผ้าธรรมดายืนต่อหน้าพนักงานทั้งหมดในหอประชุมบริษัทน้ำเสียงสงบนิ่ง ฉันจะปิดร้านทั้งหมดคฤหาสน์ก็จะขายฉันเคยผิดและไม่สามารถหาเงินต่อไปด้วยความเย็นชาอีกแล้วใครที่อยากร่วมทางกับฉันมาช่วยกันตั้งกองทุนทุนการศึกษาเพื่อเด็กที่ไม่มีใครเหมือนฉันเมื่อวันวาน ทั้งห้องเงียบงันบางคนมองหน้ากันอย่างตกใจบางคนมีน้ำตาคลอผู้ช่วยคนสนิทถึงกับร้องไห้ออกมาพนักงานสาวคนหนึ่งที่เคยโดนเธอตำหนิอย่างรุนแรงลุกขึ้นกล่าวเบาๆฉันจะไปกับคุณฉันเชื่อว่าคราวนี้คุณพูดจากใจ ไม่กี่วันต่อมากองทุนทิพย์ใจก็ถือกำเนิดชื่อที่มาจากคำว่าทิพย์ที่หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และใจที่หมายถึงหัวใจเป็นเครื่องเตือนใจที่กัญชนามอบให้ตัวเองว่าชีวิตควรเดินด้วยหัวใจไม่ใช่ด้วยการคำนวณ เธอขายคฤหาสน์หรูย่านสาทรปิดกิจการร้านทองทุกสาขาชำระหนี้สินทั้งหมดและย้ายไปอยู่บ้านเล็กๆที่นครปฐมไม่มีบอดี้การ์ดไม่มีรถหรูไม่มีชุดดีไซเนอร์ทุกเช้าเธอตื่นแต่เช้าทำอาหารกับกลุ่มอาสาสมัครจากนั้นปั่นจักรยานไปแจกข้าวให้คนไร้บ้านที่สถานีรถแจกขนมปังให้เด็กนักเรียนในชุมชนยากจน ตอนบ่ายเธอสอนหนังสือให้เด็กยากไร้ในห้องเรียนเก่าๆเขียนตัวอักษรทีละตัวจับมือน้องๆฝึกคัดทีละเส้นมือที่เคยใส่แหวนเพชรตอนนี้หยาบกระด้างเพราะชอล์กแต่กลับอบอุ่นทุกครั้งที่เห็นดวงตาของเด็กน้อยสว่างขึ้นเมื่อเขียนได้คำแรกของชีวิต ผู้คนเริ่มเรียกเธอด้วยชื่อใหม่ไม่ใช่ราชินีแห่งทองคำอีกต่อไปแต่คือแม่กัญชนาใจดีและบางทีตัวเธอเอง ก็ไม่อาจจำคนเก่าของตัวเองได้อีกแล้วเพราะเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเธอรู้สึกว่าใจของเธอเบาจริงๆเหมือนคนที่เพิ่งวางภาระที่แบกมานานแสนนาน เช้าวันนั้นท้องฟ้านครปฐมขมุมขัวเหมือนมีเถ้าถ่านลอยปกคลุมหลังจากกัญชนาแจกข้าวที่ตลาดนัดเก่าโทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อสั่นเบาๆข้อความจากพระหนุ่มที่สุพรรณบุรีมีเพียงไม่กี่บรรทัด หลวงพ่อสุธรรมมรพานพแล้วเมื่อตอนรุ่งเช้าท่านจากไปอย่างสงบวัดกำลังจัดงานศพ ขาของเธออ่อนแรงลงทันทีมือสั่นทำถุงข้าวสารหลุดจากมือโลกทั้งใบเหมือนพร่ามัวเหมือนเสาหลักแห่งชีวิตเพิ่งพังลงเธอไม่พูดอะไรกับใครเพียงเงียบเงียบเปลี่ยนเสื้อแล้วขึ้นรถกลับสุพรรณบุรีกลับไปยังวัดเก่าสถานที่ที่เคยเป็นบ้านหลังแรกของเธอ เมื่อมาถึงเสียงระฆังวัดดังช้าๆกังวานไปทั่วกลิ่นธูปลอยอ้อยอิ่งในอากาศเย็นชื้นศาลาการประเรียนแขวนผ้าขาวตรงกลางคือหีบบรรจุร่างเรียบง่ายปูผ้าสีทองล้อมรอบด้วยดอกบัวขาวที่เด็กกำพร้าเรียงไว้เป็นวงกลม กัญชนาก้าวเข้าไปคุกเข่าลงบนพื้นกระเบื้องเย็นเยียบมือประนมศีรษะก้มต่ำดวงตาปิดสนิทไม่มีน้ำตามีเพียงความว่างเปล่าลึกสุดใจเด็กกำพร้าในวันวานวันนี้กลับมาได้ทันแต่ไม่ทันได้พูดคำขอบคุณ พระหนุ่มศิษย์ใกล้ชิดของหลวงพ่อสุธรรมเดินเข้ามา วางกระดาษแผ่นเล็กลงในมือเธอลายมือเล็กแต่ชัดเจน คนหนึ่งสร้างบุญร้อยคนได้รับผลคนที่เข้าใจก็เพียงพอ เธอกำกระดาษแผ่นนั้นแน่นน้ำตาหยดสุดท้ายร่วงลงไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจแต่คือน้ำตาแห่งการวางเธอเข้าใจแล้วว่าหลวงพ่อไม่เคยโกรธเธอท่านแค่รอให้เธอเข้าใจและวันนี้เธอเข้าใจแล้วแม้หลวงพ่อจะจากไป1 ปีผ่านไปอย่างเงียบงันนับจากวันที่หีบศพของหลวงพ่อสุธรรมลาจากวัดท่ามกลางเสียงระฆังเย็นที่ยังดังก้องอยู่ในใจนับจากวันนั้นกัญชนาไม่เคยปรากฏตัวในงานประชุมนักธุรกิจไม่ปรากฏในคอลัมน์การเงินไม่เคยกลับไปผูกชื่อเธอกับแบรนด์หรูใดอีก แต่ในทางกลับกันชื่อของแม่กัญชนาใจดีกลับปรากฏในข่าวการศึกษาในพิธีมอบทุนของโรงเรียนชนบทและในจดหมายขอบคุณจากนักเรียนบนดอยเด็กๆที่กำลังมีอนาคต เพราะมีใครสักคนเคยเข้าใจ กองทุนทิพย์ใจแม้เริ่มต้นจากทรัพย์สินสุดท้ายที่เธอเหลืออยู่แต่กลับขยายไปทั่วภาคกลางของประเทศไทยเด็กยากไร้กว่า400คนได้รับทุนการศึกษาบางคนได้ถือกระเป๋าไปโรงเรียนเป็นครั้งแรกบางคนก้าวจากบ้านหลังคาสังกะสีผุพังเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยโดยมีคำสอนเรื่องความกตัญญูและเมตตาเป็นแสงนำทางในใจ กัญชนาไม่เคยขึ้นเวทีไม่เคยกล่าวสุนทรพจน์ยืดยาวเธอเพียงนั่งแถวหลังสุดสวมเสื้อเชิ้ตขาวถือกระติกน้ำและถุงขนมปังไว้แจกให้เด็กๆหลังพิธีมอบรางวัลสำหรับเด็กๆเธอคือแม่กัญชนาแม่ที่ไม่ได้ให้กำเนิดพวกเขาแต่ให้พวกเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ครั้งหนึ่งสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นสัมภาษณ์เด็กชายที่ได้รับทุนเมื่อถูกถามว่าเขารู้จักใครที่ช่วยเขาบ้างเด็กคนนั้นตอบสั้นๆแม่กัญชนาไม่ใช่คนรวยหรอกครับแต่หัวใจของแม่เหมือนหัวใจของหลวงพ่อสุธรรม และบางทีในสายตาที่ไร้เดียงสานั้นกัญชนาผู้เคยไล่ตามทองคำและอำนาจได้กลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดจริงๆร่ำรวยด้วยความรักร่ำรวยด้วยการให้อภัยและร่ำรวยด้วยสิ่งที่ไม่มีเงินซื้อได้ ในชีวิตนี้มีคนมากมายใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งไล่ตามชื่อเสียงเงินตราและอำนาจสิ่งที่ดูเหมือนจะยั่งยืนแต่แล้วเพียงแค่1 นาทีที่ก้มศีรษะกลางสายฝนเพียงแค่คำขอโทษจากก้นบึ้งของหัวใจพวกเขาอาจพบตัวตนที่แท้จริงของตนเองอีกครั้งแม้จะเปราะบางเต็มไปด้วยความผิดพลาดแต่ก็มีศักยภาพที่จะฟื้นคืน หากเรื่องราวของแม่กัญชนาทำให้คุณผู้ชมรู้สึกสะเตือนใจขอความกรุณาช่วยแชร์วิดีโอนี้เพื่อเป็นการเตือนใจกันและกันว่าความสำนึกผิดและเมตตาธรรมยังสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตมนุษย์ได้แม้ในวันที่พวกเขาเคยหลงทางไปไกลแค่ไหน และอย่าลืมกดติดตามช่องสุขใจในบั้นปลายเพื่อร่วมกันส่งต่อแสงสว่างในชีวิตเรื่องราวที่ไม่เพียงทำให้เราน้ำตาไหลแต่ยังทำให้เราเชื่อมั่นว่าความดีงามยังมีอยู่ในโลกใบนี้